สวัสดีสมาชิกวัยเก๋าทุกคน สัปดาห์นี้เก๋ายกกำลังสอง จะพาทุกคนมาบุกร้านอาหารหนึ่งในตำนานที่ครองใจผู้คนมายาวนานกว่า หกสิบ ปี ที่ท่าน้ำนนท์แห่งนี้ครับ เรียกได้ว่าไม่มีใครแถวนี้ไม่รู้จักอย่างแน่นอน รู้จักค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ร้านนี้ซื้อเป็นประจำค่ะ กินตั้งแต่ลูกยันหลานบวช ตอนนี้ก็บวชมาเจ็ดพรรษาแล้วค่ะ <laughs> ล้อเล่นค่ะ ว่าแต่ถามถึงร้านไหนคะ เออ คุยกันตั้งนาน เอาอย่างนี้ครับ เดี๋ยวจะบอกว่าร้านไหน ร้านที่ว่าก็คือ ร้านข้าวผัดโบราณป้าอ้วนไงล่ะครับ
เป็นลูกค้าประจำตั้งแต่สมัยเรียนค่ะ สมัยเรียนที่ท่าน้ำนนท์เนาะก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ก็ถือว่าข้าวผัดป้าอ้วนก็ถือว่าเป็น signature ไหมของท่าน้ำนนท์ของหอนาฬิกา ครั้งหนึ่งมันเคยมีข้าวผัดแบบเนี้ยที่ไม่รู้จะกินที่ไหนก็มากินที่นี่ได้อะมันเป็นข้าวผัดที่แบบไม่รู้แกใส่อะไรของแกมันอร่อยเนาะราคาก็โอเคค่ะ จับต้องได้
ในสถานการณ์แบบนี้ใครจะเอาเปรียบลูกค้าได้ล่ะคะ เราวัยเก๋าต้องช่วยลูกหลานเหลนโหลนภายหน้าให้กินอิ่มนอนหลับจริงไหมล่ะคะ ใช่แล้วครับ เก๋ายกกำลังสองเลยมีโปรเจกต์ดีๆ เข้ามาช่วยร้านค้าวัยเก๋ากับเก๋าช่วยเก๋าเราต้องรอด ร้านข้าวผัดโบราณป้าอ้วนคือหนึ่งร้านย่านท่าน้ำนนท์ที่ใครผ่านไปผ่านมาจะต้องแวะซื้อติดกลับบ้านฝากลูกฝากหลานกันเป็นประจำ ด้วยสถานการณ์โควิด ร้านข้าวผัดโบราณป้าอ้วนจึงต้องกลับมาปักหลักทำขายกันที่บ้าน แต่ความอร่อยและความพิถีพิถันในการทำก็ยังคงความอร่อยเหมือนเดิม ว่าแต่รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของข้าวผัดโบราณเกิดขึ้นได้อย่างไรครับป้าอ้วน
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ป้าอ้วนนะคะ อันนี้ชื่อป้าเก่งค่ะ เป็นลูกสาวของป้าอ้วนอีกทีนะฮะรุ่นสองค่ะ ป้าอ้วนรุ่นแรกก็คือแม่ค่ะ ป้าเก่งเนี่ยอายุ ห้าสิบห้า นะคะ แต่ขายมาร่วม หกสิบ ปี รุ่นแม่เนี่ยขายมาก่อน ป้าเก่งนี่ก็ขายต่อจากแม่มาร่วม ยี่สิบ ปี ร้านข้าวผัดโบราณป้าอ้วนเนี่ยเกิดมาจากพ่อกับแม่เขาคิดว่าเออจะขายยังไงทำง่ายๆออกมาขาย พ่อกับแม่เขาก็เลยคิดเออขายผัดข้าวผัดสิ แม่เขาก็ลองไปขายดู ข้าวผัดโบราณก็คือ เป็นใส่แบบเป็นน้ำซอสอ่าแล้วราดด้วยซีอิ๊วดำนะคะ คือนั่นแหละคือข้าวผัดโบราณผัดคลุกๆๆกับข้าวอ่ะน่ะ คนแก่สมัยก่อนเนี่ยคือทำง่าย
เออป้าเก่งสอนทำข้าวผัดโบราณสูตรป้าอ้วนให้สมาชิกวัยเก๋าเราดูหน่อยสิครับ รับรองว่าจะเอาสูตรไปขายแข่งอย่างแน่นอน ได้สิ ใส่นี่ใส่นู่น แล้วก็ใส่นั่นนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะเอาไม่ใช่ อ่ะ เดี๋ยวบอกให้
ป้านะหุงข้าวใช้ข้าวสาวให้นะคะ หุงให้ขึ้นหม้อแล้วก็พอเสร็จสักพักหนึ่งตั้งให้มันระอุสักพักหนึ่งแล้วก็เอาข้าวเทใส่กระทะ แล้วก็บี้บี้ให้มันแตกเป็นเม็ดอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เอาน้ำที่เราผสมน่ะใส่ก็จะมีน้ำมันน้ำปลาน้ำตาล น้ำส้ม แล้วก็ผสมให้เข้ารสชาติก่อน แล้วก็เคี่ยวให้มันเข้าที่แล้วก็ถึงจะมาราดกับข้าวเนี่ยค่ะ แล้วก็เคล้า เคล้าให้ทั่ว น้ำเนี่ยแล้วมันจะซึม แล้วก็เคล้าเสร็จพักทิ้งไว้สักพักหนึ่ง เพื่อให้ในเม็ดข้าวเนี่ยสูบ ดูดน้ำเข้าในเม็ดข้าว ให้มันแห้งสักพักหนึ่งแล้วก็ทิ้งไว้สักสิบหรือสิบห้านาทีแล้วเราก็มาผัดอีกรอบหนึ่งแล้วตอนนี้เราก็ใส่ผักทุกอย่างมีหอมใหญ่ผักคะน้าเราเอาแค่นี้พอนะคะแล้วก็มีกระเทียมมาราดทีหลังอะไรอย่างเงี้ยคือน้ำที่เราผสมเนี่ยบางทีรสชาติมันยังไม่ มันยังไม่ไม่ไม่เข้มข้นดี เราก็มาชิม เดี๋ยวบางทีอ่อนมั่ง ส่วนมากจะอ่อนแล้วก็เติมน้ำไปแล้วก็เติมน้ำตาลไปอีกนิดหนึ่งคือทุกกระทะเนี่ยต้องชิมทุกกระทะเลย เพื่อให้รสชาติที่เราเคย สมัยดั้งเดิมที่พ่อเขาผัดไว้อะค่ะขั้นตอนผัดของข้าวผัดโบราณก็จะมีอย่างเงี้ย ก็จะดูสีให้ดูสีเข้มอีกนิดนึง แล้วก็แล้วเราก็มาใส่ ใส่ผสมให้มันเข้ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วของของเราออกหวานหน่อยหนึ่งนะคะแล้วก็เราจะมีน้ำส้มคือน้ำส้มพริกดองอ่ะ เราหมักเป็นพิเศษของเราต่างหากคือไม่ได้ใช้พริกพริกดองทั่วไปนะคะ เครื่องเคียงก็จะเป็นไข่ดาว ไข่ดาวนี่ป้าใช้เป็นไข่เป็ดนะคะแล้วก็จะมีกุนเชียงแล้วก็ทอดมัน เนี่ยเป็นของโบราณที่แม่ขายคู่กับแม่มา กุนเชียงเนี่ยคือก็หาง่ายนะคะกินกับข้าว ไข่ดาวไข่ดาวนี่ของป้าก็ต้องเป็นไข่เป็ดด้วยนะคะ ไม่ได้ใช้เป็นไข่ไข่ไก่เพราะคนนิยมเป็นไข่ตานีพอเจาะมาแล้วก็เยิ้มเลยนะคะขายคู่กับแม่มาตั้งแต่สมัยไหนเราก็ต้องนำแบบเหมือนเดิม คือไม่เปลี่ยน ไข่บางทีลูกค้าก็บอกว่าเคยใช้ไข่ไก่มาครั้งหนึ่งเขาบอกป้าไม่เหมือนเดิมเลย ไข่กินไข่ไก่แล้วมันไม่ไม่อร่อยอะไรเงี้ยคนชอบกินไข่ดาว ไข่ดาวเป็ดเงี้ยบอกอร่อยมันหวานมันกว่ากันเยอะป้าก็เลยใช้อย่างนั้นมาตลอดเลยนี่มีหมูยอคือเสริมเสริมเพิ่มขึ้นมาบางคนก็ไม่ชอบกุนเชียงไม่ชอบทอดมันก็เปลี่ยนได้ก็เป็นไส้กรอกหมูยอแล้วแต่ชอบนะคะนอกจากข้าวผัดโบราณแล้วก็ยังมีผัดหมี่โบราณด้วยนะคะผัดคู่กันมา แล้วแต่คนชอบข้าว คนไม่ชอบข้าวก็กินหมี่ก็ได้ค่ะ ของป้าก็ถ้ามีไข่ดาวกุนเชียงทอดมันก็ สามสิบบาท ถ้าเพิ่มหมูยอฮอทดอกก็ สี่สิบจ้ะ ผัดหมี่ก็เหมือนกัน ก็ช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยนั่นนะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ป้าก็พออยู่ได้ ขายของอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ช่วยให้แบบคนมีทุนน้อย มีเงินน้อยอะไรนี้ก็มากินได้ สิบบาท สิบห้าบาทอะไรอะไรเงี้ยก็ได้ บางทีไม่มีตังอะไรป้าบางทีก็แถมให้อย่างเงี้ยค่ะ ป้าขายอยู่ท่าน้ำนนท์นะ ตรงหอนาฬิกาพอดี ตรงข้ามกับหอนาฬิกาทางขึ้นตึกแถวแรกของเรือด่วน ทางขึ้นเรือด่วนนะคะ ช่วงก่อนหน้าโควิดป้าก็ขายสี่โมงเย็นค่ะ ยันถึงสี่ทุ่ม แต่ช่วงโควิดนี้ป้าขายมาขายอยู่กับบ้าน ก็ประมาณห้าโมงเช้าเปิด จนถึงสองทุ่ม ก็ช่วงโควิดนี่ก็เราก็ยังไงก็พอได้นะคะ นิดหน่อย ดีกว่าเรามานั่งอยู่เฉยๆ คือได้ออกกำลังกายไปด้วย นิดๆหน่อยๆป้าก็ก็สู้และทุกอย่าง คือมันเป็นอยู่ที่ใจกำลังใจด้วย ขายได้มากได้น้อยยังไงเราก็มันต้องต้องสู้อ่ะ บางทีก็โทรมาถามป้าป้าเมื่อไหร่จะขาย บางทีป้าก็บอกว่า ป้าขายแล้วแต่อยู่ที่บ้าน บางทีก็บอกโหหนูอยากจะมาแต่คือเรามาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็บอกก็บางทีก็ ก็คิดถึงเหมือนกัน อยากจะกินอย่างเงี้ย แต่บางทีมาไม่มาไม่ถูกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แนะนำบอกให้สั่งทางไลน์แมนหรือแพนด้าก็ได้นะคะ แล้วโรบินฮูดก็ได้เลย
ถ้าวัยเก๋าหรือวัยไหนๆ อยากจะสั่งข้าวผัดโบราณป้าอ้วนนะคะ ก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ Man Robinhood Food Panda เข้าไปแล้วก็กดหาร้านข้าวผัดโบราณป้าอ้วน แล้วก็จะเจอเมนูท็อปปิ้งก็มีให้เลือก แล้วก็รอรับอาหารที่บ้าน อิ่มอร่อย ปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ รอดอยู่นะ
พ่อกับแม่สร้างมาไว้กับมือค่ะ เราก็เราเป็นคนรุ่นสอง เราก็สานต่อต่อต่อไป แล้วก็สอนลูก เราต้องอดทนนะ ของทุกอย่างเนี่ย ทำด้วยใจ แล้วก็ต้องอดทน แล้วเราก็ต้องกล้า กล้าทุกอย่าง คือค้าขายเนี่ยยังไงมันอาชีพ อาชีพเราอยู่แล้ว เราต้องทำให้ได้ แล้วก็ต้องอดทน บางทีนะขายโดนฝนมั่งก็ต้องสู้อ่ะ ก็ฝากด้วยนะคะว่าช่วงนี้ป้าน่ะออกไปขายข้างนอกเนี่ย มันยังไม่ได้อย่างเงี้ยนะ ต้องอยู่ในบ้านก่อน ถ้าลูกค้าอยากจะมาก็มาที่บ้านที่บ้านป้าได้ บ้านป้าก็อยู่ไม่ไกลจากท่าน้ำเนี่ย ผู้ประกอบการทุกคนก็สู้ๆเหมือนกันค่ะ มีกำลังใจทุกคน <laughs> <laughs> ให้ ส่งกำลังใจทุกคนที่ ชีวิตเหมือนกัน <laughs> ต้องสู้
ครั้งหน้าเก๋ายกกำลังสองจะพาไปร้านไหน ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ รับรองว่าเป็นร้านที่เก๋าในตำนานอย่างแน่นอน เก๋าต้องช่วยเก๋า เราต้องรอดไปด้วยกันนะครับ